ไหนๆแม่ขอดูหน้าหลานหน่อยสิ นี่จ้ะแม่ โห หน้าตาน่ารักน่าชังจริงๆเลยหลานยาย ดูสิ ผิวขาวเหมือนหยวก ปากแดงเหมือนลูกเชอรี่ จมูกก็โด่ง ตาก็โต ถ้าโตมาหลานของยายต้องสวยแน่ๆ แม่เลี้ยงลูกให้ฉันได้ไหมจ้าระหว่างที่ฉันไปทำงานน่ะ โอ้ยไม่เอาหรอกแม่ขี้เกียจ ถึงแม่จะรักหลานแต่แม่ก็เลี้ยงหลานไม่ไหวนะอายุแม่ก็ปูนนี้แล้ว แม่คงเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านแม่กับบ้านลูกไม่ไหวหรอก อีกอย่างพี่เลี้ยงเด็กสมัยเนี้ยก็มีเยอะแยะ ราคาก็ไม่ได้แพง ลูกก็ลองหาพี่เลี้ยงเด็กวัยรุ่นสักคนมาเลี้ยงลูกสิ ฉันไม่อยากจ้างใครมาเลี้ยงลูกเลย กลัวเขาดูแลลูกฉันไม่ดี ผู้คนสมัยเนี้ยไม่ค่อยน่าไว้ใจ พี่เลี้ยงเด็กก็หายาก ทำยังไงล่ะไม่มีทางเลือก แม่ก็แก่แล้ว เลี้ยงหลานคงไม่ไหว ไม่งั้นแม่คงได้เป็นลมตายแน่ๆ เฮ้ยแล้วฉันจะหาที่เลี้ยงจากไหนมาเลี้ยงลูกล่ะเนี่ย ลูกก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำ วันนี้ฉันนัดพี่เลี้ยงเด็กของลูกไว้นี่นา เมื่อไหร่เขาจะมาสักทีเนี่ย มาทำงานวันแรกก็จะสายแล้วเหรอ สวัสดีค่ะที่หนูสมัครมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กคนใหม่นะคะ อ่ะมาแล้วฉันกำลังบ่นถึงอยู่พอดีเลย นี่ฉันกำลังจะไปทำงานเนี่ย คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูเนี่ยเป็นคนใจดีแล้วก็รักเด็ก คุณไปทำงานได้อย่างสบายใจหายห่วงเลยค่ะ ได้ยินแบบนี้ฉันก็โล่งใจ ถ้าอย่างนั้นฝากลูกของฉันด้วยนะ ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวทางนี้หนูจัดการเอง จริงๆแล้วที่ฉันมาสมัครเป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ย ฉันก็ไม่ได้รักเด็กขนาดนั้นหรอกนะ แต่ฉันทำไปก็เพื่อเงิน ฉันก็จะเลี้ยงตามมีตามเกิดไปอย่างนั้นแหละ ขอแค่ได้เงินไปกินไปเที่ยวฉันก็โอเคแล้ว ส่วนแกก็นอนอยู่ตรงนี้ไปละกันนะ ฉันจะไปเล่นโทรศัพท์แหละ โอ้ย แกจะร้องอะไรนักหนาเนี่ย ฉันรำคาญจะแย่อยู่แล้ว ตีให้ตายเลยนี่ พ่อแม่แกไม่อยู่นะ อย่ามาเก่งกับฉัน ยังยังแกยังไม่หยุดร้องไห้อีกเลยจะตีให้ตายเลย ถ้าแกอยากร้องก็ร้องไปเลย นอนอยู่ตรงนี้แหละ ฉันไม่สนใจแกหรอก ฉันกลับมาแล้ว ลูกของฉันเป็นยังไงบ้าง เขาเลี้ยงยากไหม สวัสดีค่ะ น้องเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ ไม่ร้องเลย ถ้าคุณมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ นี่ค่ะลูกของคุณ จ้างั้นก็กลับเถอะ พรุ่งนี้อย่าลืมมาทำงานตรงเวลาด้วยล่ะ นี่เธอฉันต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดอ่ะ อีกสามวันถึงจะกลับ ฉันเลยจะให้เธอมาอยู่ที่บ้านหลังนี้สักสามวันเพื่อดูแลลูกของฉัน เดี๋ยวฉันจะมีเงินพิเศษให้ด้วย ได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูจะดูแลลูกของคุณให้ดี เดี๋ยวแม่ไปแล้วนะจ๊ะลูก ฉันไปแล้วนะ เฮ้ยฉันไม่อยากทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะไรแบบนี้แล้วอะมันน่าเบื่อที่สุดเลย วันๆอยู่แต่กับไอ้เด็กบ้านเนี่ยร้องจนหูฉันจะหนวกอยู่แล้ว ฉันว่าฉันจะเปลี่ยนงานใหม่แล้วเนี่ย แกนอนเล่นคนเดียวไปก่อนละกันนะ ฉันไปเล่นโทรศัพท์แล้ว อืม โอ๊ยนางเด็กบ้าเนี่ยร้องอีกแล้ว จะร้องอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ฉันรำคาญจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ฉันต้องเลี้ยงนางเด็กนี่ตั้งสามวันเลยเหรอ กว่าแม่มันจะกลับ ฉันต้องเป็นบ้าไปก่อนแน่ๆ แน่ เพราะเสียงร้องของนางเด็กเนี่ยมันหลอนหูมากๆ โอ้ยฉันบอกให้แกหยุดร้องไง นี่แน่ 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 ตีให้ตายเลยดีไหมเนี่ย ยังยังไม่หยุดร้องอีก นี่แน่ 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 เฮ้ยฉันตัดสินใจแล้ว ฉันไม่ทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้ว ฉันรำคาญ เงินสักบาทฉันก็จะไม่เอา ฉันจะทิ้งมันไว้คนเดียวแบบนี้นี่แหละ อีกสามวันแม่มันก็มา หวังว่ามันคงจะไม่ตายก่อนนะ งั้นแกก็นอนรอแม่แกไปนะ นี่ ฉันไปแล้ว บ๊ายบาย ลูกแม่กลับมาแล้วจ้า เอ๊ะ ทำไมบ้านเงียบแบบนี้เนี่ย แล้วนี่พี่เลี้ยงเด็กไปไหน ทำไมถึงไม่อยู่เฝ้าลูกของฉันเนี่ย ลูกแม่ เอ๊ะ ทำไมลูกของเรานอนนิ่งแบบนี้ ลูก ลูกจ้าลูก ลูกของเราไม่ร้องเลย แถมยังตัวเย็นเฉียบ ฮะ ลูกไม่หายใจแล้ว ลูกของฉันตายแล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่น่าฝากลูกไว้กับใครเลย ดูสิเขาขาดความรับผิดชอบ ทิ้งลูกของฉันไปแบบนี้ได้ยังไง